มานะคะพี่น้อง เอฟ ซี ประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะพี่น้องวันนี้ก็มี ไม่ใช่ดูอะไรนะพี่น้องมีของดี <laughs> อันนี้ก็ต้มปลานะพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ต้มปลานะพี่น้องต้มปลานิลนะพี่น้องตัวนี้ต้มปลานิลซื้อเข้ามาพี่น้องไปใส่บาตรเมื่อเช้าวันพระ และอันนี้ก็ อันนี้ก็ต้มปลาอันนี้ก็แกงปลานิลนะพี่น้องแกงส้มอันนี้ <laughs> อันนี้แกงส้มปลานิลพี่น้องชอบกินปลาแล้วไปเจอก็เลยต้องซื้อมานี่มีไข่ด้วยนะพี่น้องนี่ มีไข่ปลาด้วยอันนี้แกงแกงแกงส้มปลานิลอันนี้ต้มปลานิลบ้านนอกเราอะนะ และอันนี้ก็คือผัดกะเพรานะคะพี่น้องผัดกะเพราเจ้านี้อร่อยมากพี่น้องนี่ ต้องใช้ช้อนกลางเดี๋ยวทานไม่หมดนะพี่น้อง แล้วก็ มีข้าวไรเบอรี่นะคะพี่น้องมาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวกันนะคะพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อน้องคนไหนที่มาแล้วก็ ตอบช้าขอโทษอภัยเด้อพี่น้องทำงานด้วยนะคะพี่น้องก็ก็อย่าว่ากันนะคะพี่น้องอย่าน้อยใจเด้อแต่ถ้าหลายวันแล้วเลื่อนหาไม่เจอก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องแต่ว่าถ้าเจอก็จะเข้าไปแน่นอนค่ะ พี่น้องคนไหนมาแล้วก็ทิ้งจดหมายไว้นะคะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวก็จะตามไปนะคะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องทานข้าวกัน เดี๋ยวจะชิมปลาต้มปลาก่อนนะพี่น้องนะ ชิมแซ่บบ่ อืมอร่อยก็ต้มเหมือนบ้านนอกเรา อันนี้แกงส้มนะพี่น้องแกงส้มปลามีไข่ปลาด้วย นี่ไข่ปลานิลอันนี้ก็ปลานิลเป็นคนชอบกินปลาเมื่อกี้มีก็ยกไก่ย่างไปน้องแต่ไม่ซื้อมา เป็นคนเป็นคนชอบว่าทานปลามากๆอืม เนี่ยเดี๋ยวลองแกงส้มกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวลองแกงส้มกันนะคะนี่ ลองแกงส้มก่อน นี่ ทานกันนะคะ นี่พี่น้องอืม อืม มันเลอะตรงโต๊ะนะพี่น้องเนี่ยมันหยดใส่ แซ่บนะพี่น้อง ถูกไหมพี่น้อง แซ่บอยู่ อืม นี่แกงส้มเขาใส่ผักบุ้งนะพี่น้องอร่อยนะ อร่อยใช้ได้พี่น้อง ทานปลาอะไรพี่น้องไม่อ้วน อืม ปลาไม่มีไขมันนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผัดกะเพรามาแล้วครับพี่น้องกะเพราเจ้านี้อร่อย มันเหลือสองถุงพอดีเลยซื้อแบ่งกันกันแบ่งกันกับน้องคนละถุง รีบหยิบเลยพี่น้องเจ้านี้ก็ทำข้าวอร่อยจริงไม่เค็มไม่ไม่อะไรไม่เผ็ดกำลังดีกำลังดี แกงส้มเขาก็อร่อยนะพี่น้อง แกงส้มมะละกอใส่ผักบุ้งใส่ปลานิลนี่ก็ต้มปลานิลแบบบ้านๆเรานี่อันเนี้ย เป็นคนที่ชอบทานปลามากๆนะพี่น้อง ตอนเด็กๆนะพี่น้องบ้านมันเป็นทุ่งนาเนาะพ่อแม่ ก็ต้มปลาให้ทานเกือบทุกวันนะพี่น้องอืม อืมดีมากเลย บ้านเราเนาะบ้านนอกเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะฝนตกมาพ่อก็ ไปส่องไปจับปลามาแล้ว ทานเกือบทุกวันก็ไม่เบื่อนะพี่น้องเนาะแล้วโตมากับปลากับกบกับเขียด <laughs> อร่อยพี่น้องทำทานนะพี่น้อง ถ้าจำเป็นมีก็ต้องทานบางทีนะพี่น้องปลาปลาหมูอ่ะ ไก่อะ โอ้โหมันก็มีร้านนี้มันมีแล้วก็มีปลา ปลาปลาดุกย่างนะพี่น้องหุ้ยน่าทานมากเลยซื้อมาหลายอย่างเลยไม่ไหว <laughs> ทานคนเดียว <laughs> เอามาตอนนี้ก่อนมันทานไม่หมด นี่ไม่หมดแล้วพี่น้องเลยแช่ตู้เย็นไว้มันอุ่นทานตอนเย็น ที่ทำงานในใกล้บ้านนี่พักเที่ยงเดินมาก็ ก็มาอุ่นทานก็ได้นะพี่น้องอาจจะไม่ได้เข้ามาพี่น้องอาจจะ หาซื้ออะไรทานตรงแถวที่ทำงานเนี่ยแต่ตอนเย็นเลิกมาก็มาอุ่นในที่ทานต่อนะเพราะมันเยอะทานไม่หมดหรอกคนเดียว เดี๋ยวลองชิมดูกะเพราซิมันจะอร่อยเหมือนเดิมไหม <laughs> เขาบอกแต่อร่อยจริงนะน้องสาวบอกอร่อยมากเลย ชิมก่อน เนี่ยข้าวไรเบอรี่เข้ากันเลยพี่น้อง อือหือ อร่อยเหมือนเดิมพี่น้อง ถ้ามีไข่ดาวยิ่งเหมาะเลยนะพี่น้องเนาะ อร่อยเหมือนเดิมอร่อยจริง คนสั่งแล้วทีนะพี่น้องเป็นสามสี่ร้อยกล่องในร้านนี้ทำอร่อยจริง แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ แกงส้มก็อร่อยชอบมากใส่ผักบุ้งกับมะละกอเนี่ย ยอดนะพี่น้องแกงส้มปลานิลโอ้โห ร้อนนะพี่น้องเอ้ย ต้มปลาต้มปลาเหมือนบ้านเรานี่พี่น้องนี่ต้มปลานิล ต้มปลานิลต้มปลานิล นี่ ต้มใส่มะขามเปียกบ้านเราพี่น้องโรยต้นหอมผักชีเนี่ย กับผักชีฝรั่งนะ บ้านเราทำให้เนาะพี่น้องเนาะ อร่อย ผัดกะเพราก็อร่อยนะคะ แซ่บหลายเลยพี่น้อง แกงส้มก็เผ็ดกันนะพี่น้องแต่อร่อย มีเสียงหลุดเข้ามาหรือเปล่าพี่น้องทำห้องปกเป๊กปกเป๊กขอไปนะพี่น้องถ้าเสียงดัง ขอบพระคุณพี่น้องมากนะคะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะขอบพระคุณจริงค่ะ เสียงก็ทำตึกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยน้องเลย ทานข้าวตอนเช้า ค่อยๆทานนะพี่น้อง ไม่ค่อยหิวหรอกต้องต้องต้องทานนะพี่น้องไม่ทานเดี๋ยวทำงานไม่มีแรง ปลาก็ตัวปานกลางนะสดอยู่นะพี่น้องอร่อยอยู่ เนี่ยเขาต้มใส่มะเขือเทศมาที่เราต้มนั่นแหละ แล้วก็เอาเนื้อปลา อ๋อแซ่บหลาย แซ่บๆเด้อพี่น้อง กะเพราตักใส่ผัดกะเพราตักใส่เออฮะ ไม่รู้ว่าพี่น้องเคยเคยทาน ผัดกะเพราจ้ำข้าวเหนียวหรือเปล่า อร่อยมากนะพี่น้อง ผัดกะเพราจ้ำจ้ำข้าวเหนียวคิดเห็นเห็นนี้นะพี่น้องมันอร่อยนะเจ้าเนี้ย โอ้แต่จ้ำข้าวเหนียวร้อนๆพี่น้องมันอร่อยจริงนะไม่รู้รู้พี่น้องเคยลองหรือเปล่า เฉพาะเขาเฉพาะเอผัดกะเพรานะพวกนี้ไม่เกี่ยวแต่อันเนี้ยพี่น้อง จ้ำกับผัดกะเพราโอ้อร่อยจริงๆน้องเอ้ยอร่อยมากเลยเคยกินเคยกิน เคยทานแล้วพี่น้องอร่อยจริง อืม พอนั่งทานผัดกะเพรานึกเห็นไอ้ข้าวเหนียวที่เคยจิ้มกับกะเพรา <laughs> ไปบ้านเพื่อนที่อุบล อร่อยมากพี่น้อง แต่ว่าปลาเขาอร่อยนะพี่น้อง นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งพี่น้อง แซ่บดิพี่น้อง ก็จะเริ่มอิ่มแล้วพี่น้องนี่ก็แต่งตัวทำงานแล้วแต่เช้า ทานข้าวเช้าดิพี่น้องนี่ ได้เท่านี้ก็โอเคละจะได้ยืนมีแรงไม่เวียนหัว